หรือจะเป็นอย่างที่หลายๆคนคิดไว้จริงๆ กับเนต้าที่มีการปลดป้ายโลโก้ออกจากสำนักงานใหญ่ที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีนแล้วซ้ำร้ายกรรมการบริษัทชาวไทยที่ถูกเปลี่ยนยังได้เข้าแจ้งความเอาผิดกับทางเนต้า EP นี้นะครับก็จะมาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดจากทาง neta นะครับซึ่งหลายวันมานี้ก็มีหลายเหตุการณ์เหลือเกิน ทั้งทาง neta ประเทศไทยและ neta ในประเทศจีนนะครับโดยก่อนหน้านี้ทางเราก็ได้อัปเดตแล้วว่าทาง neta ได้เปลี่ยนกรรมการของบริษัทเป็นนางสาวศิริญญาศรีไทยและถอนชื่อกรรมการชาวจีนของ neta ออกทั้งหมดซึ่งต่อมาวันที่ 27 พฤษภาคม 2568 ที่ผ่านมานะครับนางสาวศิริญญาศรีไทยก็ได้เข้าแจ้งความที่สน.ทองหล่อเนื่องจากตอนแรกได้ตกลงกับผู้บริหารชาวจีนว่าจะมีกรรมการบริษัทจำนวน2คนเพื่อความสะดวกในการมอบอำนาจและการดำเนินการเอกสารต่างๆของบริษัทแต่ต่อมานะครับมีการตรวจพบว่าหนังสือรับรองบริษัท Neta Auto Thailand จำกัดที่เปลี่ยนแปลงในวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 มีแต่ชื่อตัวเองเป็นกรรมการบริษัทแต่เพียงผู้เดียวจึงได้มาแจ้งความลงบันทึกไว้เป็นหลักฐานเพื่อจะดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปและยังมีข้อมูลหลุดอีกนะครับว่าสำนักงาน Neta Auto Thailand ที่ตึก RSU Tower กำลังจะหมดสัญญาในเดือนมิถุนายน 2568 นี้และยังไม่ได้รับการต่ออายุสัญญาแต่อย่างใดรวมถึงการจ่ายเงินเดือนให้กับพนักงานชาวไทยภายใต้บริษัท Neta Auto Thailand จำกัดหลังเดือนมิถุนายน 2568 นะครับจะขึ้นตรงกับ Neta ประเทศจีนแทนซึ่งทาง Neta นะครับก็ได้ปล่อยหนังสือชี้แจงอีกครั้งกับสาเหตุที่กรรมการคนจีนหายไปนะครับว่าอยู่ในระหว่างการพิจารณาการดำเนินงานแต่งตั้งคณะกรรมการคนใหม่และในส่วนของนางสาวศิริญญาศรีไทยนะครับก็กำลังอยู่ระหว่างการดำเนินการถอดชื่อออกจากหนังสือรับรองบริษัท Neta Auto Thailand จำกัดรวมถึงการให้เหตุผลประเด็นอื่นๆด้วยนะครับ
หล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะ
พิรุธอะไร ไม่เคย ไม่เคยเลย
ซึ่งก็ยังมีรายงานอีกว่าโลโก้บริษัท neta ที่ประเทศจีนถูกปลดออกแล้วจากตึกสำนักงานใหญ่ที่เซี่ยงไฮ้ซึ่งทาง neta ชี้แจงว่าจะมีการเปลี่ยนสำนักงานแห่งใหม่แต่ปัจจุบันนะครับก็ยังไม่ได้ทราบว่าจะมีการเปลี่ยนหรือว่าย้ายไปอยู่ที่ไหนและหนึ่งในอู่ที่รับซ่อมรถยนต์ไฟฟ้าโดยเป็นที่นิยมของ neta มากที่สุดนะครับอย่างกิ้งกือ EV Shop ก็ได้รับโควต้าสำหรับรถยนต์ neta V2 Smart จากดีลเลอร์รายหนึ่งมาถึง 6 คันนะครับกับราคาพิเศษอยู่ที่ 339,000 บาทโดยทางอู่กิ้งกือ EV Shop ก็ได้อัดแคมเปญเสริมพิเศษเข้าไปด้วยนะครับและตอนนี้ก็ขายหมดแล้วและถ้าหาก neta ได้ทำการปิดตัวในไทยจริงๆนะครับถึงแม้ทาง neta นะครับจะยืนยันว่าจะทำธุรกิจในไทยต่ออู่รับซ่อมรถยนต์ไฟฟ้าหลายๆแห่งนะครับก็ยังสามารถหาอะไหล่ของ neta หลาย ๆ อย่างในประเทศจีนได้ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนสำคัญนะครับ อย่างมอเตอร์กล่องควบคุม เนื่องจากยังมีซัพพลายเออร์ในประเทศจีนผลิตอยู่ ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละอู่ที่ซ่อมรถยนต์ไฟฟ้า จะมีความสามารถในการหาอะไหล่มาให้ลูกค้าได้หรือไม่ ซึ่งราคาอะไหล่นะครับก็อาจจะแพงหน่อยเนื่องจากเป็นการนำมาจากจีน และอาจจะไม่มีประกัน เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆ อีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is changed, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed มากับเรา NEOTECH_THAILAND